เฟิร์นมารีวิว เทศกาลของขวัญ Gift Fest แชร์ของขวัญแลกปีใหม่ กับโฮมโปรมาแล้วนะคะ จัดแคมเปญพิเศษ ยกขบวนสินค้าสำหรับใครต้องการหาของขวัญแลกปีใหม่โฮมโปรมีสินค้าให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องชงกาแฟ ตู้อบ เครื่องใช้ในครัว เซ็ตกระทะ โทรทัศน์ พัดลม ขนขบวนตามทัพกันมาเลยค่ะ จัดให้ตามงบ ตั้งแต่หลักร้อย ให้ได้เลือกกันแบบจุกๆ เมื่อซื้อสินค้าของโฮมโปร มีบริการห่อของขวัญฟรีด้วยนะคะ ตู้เย็นใหญ่จุใจ ที่โฮมโปรก็มีค่ะ แถมยังมีโปรโมชั่นมากมาย สายแคมปิ้ง สายปิ้งย่างครบจบที่โฮมโปร หาของขวัญปีใหม่ Gift Festival ต้องมาโฮมโปรพัทลุงเท่านั้นค่ะ